บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย
กฎหมายอ๋อ
ลง
ครูโต้ไม่ได้ยินเลยใช่ไหมเมื่อกี้
บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายครับ
เดี๋ยวมึงก็โดนตรวจกระเป๋าหรอกไอ้เหี้ย
จริงครับจริงครับบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
แล้วครูดูดไหมครับครูดูดไหมครับ
ครูไม่ดูดนะครูแพ้กินบุหรี่
ครูในโอซีครูนี่ถูกดูดไม่ใช่เหรอเห็นครูบอกผมมา
โอซีนี่เขาดูด
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวไปที่สนามนะไปพิธีปิดกัน
อ๋อโอเคครับ
มาเอ้ยหรือว่าใครจะเข้าห้องน้ำเข้าก่อนได้นะ5 นาที
การเดินทางนี้ไปเต้นหาพ่อมึงไปเร็วไป
ไปไหน
เต้นน้ำเฮียอะไร
มาดิเราดูดิโอ้โหชักช้าวันนี้
มึงจะเข้าห้องน้ำไหม
ไปอันหน้าแม่งเลย
เอ้ยควายเอ้ยไปมึงจะเข้าห้องน้ำไหมเดี๋ยวจะไปเลยกูหิวอะไอ้เฮียจิกอะไรกินก่อนได้ปะ
ไม่รู้
อุ้ยไอ้เฮียนี่ห้องน้ำมีอะไรกินไม่ในครัว
อ๋อเฮียกูเตะไอ้ที่กูเตะกำแพงไอ้สัสเอ้ย
ไม่มีอะไรกินเลยเฮีย
ไม่มีเหรอตู้เย็นคนยัง
ไม่มีเลยคนแล้วหิวมากเลย
ไอ้นี่กูมีวิธีนะเว้ย
ทำไมงัดตู้นี้เหรอ
ไหม
ไม่เอาไม่อยากกินไม่อยากกินน้ำอยากกินนม
ไอ้เหี้ย
งัดดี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 เฮ้ยไม่ใช่เอาทางตู้งัดขนมออกมา
ไปนึงนะงัดขนมเหรอ
เร็วเร็ว
ขนมไปนึงนะ ขนมเอาไอ้นี่กูงัดอยู่
ได้ยัง
ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยทำไมได้เนื้อหมูได้เนื้อหมูอ่ะไอ้เหี้ย
กูเอามึงเห็นไหมเนี่ยไอ้ซองไฟฟ้าเนี่ยได้แค่ซองไฟฟ้าเนี่ยไอ้เหี้ยลัฟเฟิลเหี้ย
มันวัฟเฟิลหรือเปล่ามันไม่ใช่เนื้อหมูเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันกู
ไอ้เหี้ยไปเร็วเอา
เป็นแค่โมเดลมั้ง
ไป
มึงรีบเดินไปไหนวะ
ออกกำลังกาย
ยืดเวลาหน่อยก็ได้ไอ้เหี้ย
ออกกำลังกายทำไมยืดเวลาทำไมอ่ะ
ขี้เกียจวิ่งเหี้ยเมื่อย
เอ้ยวิ่งกูวิ่งเร็วกว่ามึงอีกโง่
เอากูตีไม่ได้ดิ
เอา
ห่วงตายเหี้ย
เดี๋ยวใครมาถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเซ็นชื่อในนี้นะทีละคน
ครับเซ็นแล้วครับ
โม่ไอ้เหี้ยโม่ไม่เชื่อ ขำไอ้เหี้ยอะไร
มึงดู
นะ
กูเซ็นคนแรก
เฮ้ยช้าจังอ่ะ
เฮ้ยเขียนแค่ชื่อเฮ้ย
เฮ้ย
ชื่อเล่นก็ได้เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ดิษอ่ะ
แล้วให้กูทำเหี้ยอะไรนี่อ่ะ
มึงอ่านชื่อคนแรกด้วย
โอเคมาละครับมาละครับเอาต่อไปโยนยังไงเอาแล้วกันเนาะครูครับแล้วเราทำอะไรครับเช็คชื่อเสร็จแล้วเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะ บอกเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรคุยกันนิดนึง
คุยเรื่องอะไรล่ะครับครู
ก็ภาพรวม
ภาพรวม
นั่นแหละใช่
โอเคครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อรู้ว่าหนังสืออยู่กับคนนี้
เซ็น
เสร็จแล้วเฮ้ย
เซ็นอีก
ครบยังครบยัง
เสร็จแล้ว
เซ็นอันนี้สำคัญกว่านู้นแน่นอน
เฮ้ยอย่ากวนตีนนี่กระทืบแม่งเลย <laughs> อันนี้กวนตีน
ได้อะมึงก็ตีกูกระเด็นมึงก็ตีดิไอ้ควายเอ้ย
กระเด็นนี่กระเด็นฮึบ
ฮะ
กระเด็นกระเด็นอึ๊บ
กระเด็นเหรอ กระเด็นไงวะ
โอ้ไม่หาเลย
เอ้าไอ้ดิสกระเด็นไงอ่ะ
กระโดดไปดิกระโดดถอยหลัง
กระเด็นเหรอ
กระเด็นเฮ้ยกระเด็นตี
ครบยังครบยัง
โอ้ยควายไม่หาเลยอ่ะ
ดิสเอากระเด็น
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ากระเด็นไงดินขึ้นฟ้าเลย
เอาไปเก็บอย่าใช้อย่าใช้เอาเร็วครูเร็วเร็วเร็วผมไม่ไหวละ
เซ็นครบยัง
ครบแล้วครับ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 ครบแล้วครบแล้ว
ไอ้ขี้นี่ถือระเบิดในโรงเรียนครับ
เฮ้ยระเบิดเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดือนเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นถือระเบิด
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ครับ
เก็บแล้วครับเก็บแล้วครับเก็บแล้วครับ
ครบแล้ว
ไอ้ดิสไอ้เหี้ยนั่นหมูแดกไม่หมดไอ้เหี้ยเอาไปแดกนะใครอยากกินนะ
โอ้โหหิวกันมาก
ปาก
เฮ้ยผมมีอีกเอามาจากงัดมาจากนู่นอ่ะ
ไอ้ดิสไอ้สัตว์ของเน่าไม่ก็แดกอีกเหรอ
เข้าแถวตามกลุ่มตามกลุ่มเข้าแถว
เอาครับครับตามกลุ่มเอากูอยู่กลุ่มใครวะลืม
โยนหมูเฮ้ยเฮ้ย
เอาอยู่ที่ทัศน์ไอการแล้วใครอีกวะอ๋อโอเคครับ โอเค
มองตาก็รู้ใจ
โอเคเดี๋ยวพูดเห็นนี่ละโอเคก็
เฮ้ยเอาหมูเน่ามันทำไมครู
โอ้ย
ต่อเลยครับต่อเลยครับต่อเลยครับ
ต่อแล้วต่อเลยครับ
โอ้ยโอเคโอเคโอเคก็โดยภาพรวมเนี่ยที่เราไปค่ายวันนี้เนี่ยก็ดีมากที่ให้เกียรติสถานที่ดีไม่มีขยะอะไรเลยสุดยอด
จริงเหรอครับครู
จริงจริงครูเพิ่งเก็บไป
มีครับขยะเนี่ยตัวโตเลยเนี่ยเฮียใหญ่มากเลยขยะเนี่ยเอาไปเก็บเร็วครู
สวยนะพี่สวยนะ
ตัวโต ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไงตัวใหญ่
กูเก็บให้กูเก็บ
เอาเฮ้ยเอา
เอาฝังแล้วเนี่ยเอาดิ
เอา
กูเป็นขยะครับครู
เขาเป็นอะไรแบบนี้นักเรียน
เขาไม่เต็มครับ
เขาอกหักครับ
ขึ้นมาดิเฮ้ย
เขาแฟนไม่รักครับ
ใช่
อ๋อหรอ
เพราะว่าแต่มีแฟนด้วยเหรอ
ไม่มีอ่ะมันโม้ไอ้เหี้ย
ไม่มีใครเอา
มันเป็นแฟนครูโต้ใช่ไหมครับครู
เงียบหาพ่อมึง
ว่าเขาเรียนดีกว่าเดี๋ยว
ฟังไง
แม่งดีเลยไป5 วิ
ใช่ป่ะไอการลองคุยกับครูโต้ดิ
สวัสดีครับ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 ผมโอเคครับเจอกันครับ
เฮ้ยเอินกันว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยครูโต้หน้าแดงเลยดูดิ
แล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเปิดหน้าดีด้วย
เฮ้ย
กับเขาเรื่องกันต่อเดี๋ยวแม่งเรื่องบางไปโอเคก็นั่นแหละ thank you ทุกคนมากแล้วก็เดี๋ยวครูอยากถามอะไรนิดนึงทุกคนเลยนะครูอยากได้คำตอบทุกคนคือที่อยู่ค่ายในโรงเรียนเนี่ยอยากรู้ว่าความรู้สึก
ไม่มีอะไรครับไม่มีแล้วก็คือแค่บอกว่าหัวฟ้ามึงอย่าขยับนะอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยโอเคครับครูต่อเลยครับครูต่อเลย
ก็นั่นแหละคือครูอยากรู้ทุกคนเนี่ยว่าความรู้สึกที่เราได้ไปค่ายเนี่ยมันยังไงนะครับครูคนแรกเลยมาคนนี้เลยมา
ครับครับ
เฮ้ยทำไม
เฮ้ยครับ
ชุดเราดูดีจังเฮ้ย
ผมไปขโมยโรงเรียน The Facted มาครับครู
เฮ้ยอยู่เฉยๆเฮ้ยโอเค
ครูเพิ่งชมเอ้ย
อ่ะครับครู
เพิ่งชมไปว่าให้เกียรติสถานที่ไม่ใช่ขโมย
โอเคครับโอเคครับผมไปซื้อมาครับ
โอเคโอเค
เราแหละบอกความรู้สึกนะครับ
ง่วงนอนครับไปละ
โอเคโอเคบุดิษ
ความรู้สึกนะครับน่ากลัวมากเลยครับครู
โอเค
เจอผีครับครู
โอ้น่ากลัวนั้นเลย
จริงมีใครเจอบ้างดิหรือว่ากู
ไม่เจอไม่เจอ
เอาทำไมกูเจอคนเดียววะ
นำแบบนำหน้าเลยไม่เจออ่ะหลอนเอ้ยไปดูดกับหัวเขียวมาป่ะน่ะ
โอ้
ขี้หรือเปล่า
แน่นอน
ไอ้นี่แม่งทุกนาทีแม่งต้องเปลี่ยนชุด
ครับครู
โอ้ย
ครับก็น่าก็สนุกดีครับสนุกดีครับ
โอเคโอเคไป
แต่ผมเจอผีจริงๆนะครู
เดี๋ยวค่อยเล่า
ไอ้เหี้ย
กูร้อนว่ะ
พูดอะไรครับ
บอกความรู้สึกหน่อยครับ
ก็ดีทุกอย่างนะแต่ห้องน้ำไม่มีคนขี้ไม่รับทุกห้องเลยอ่ะยังเหม็นเลย
ไอ้เหี้ยกาแน่เลยมึงแน่
ใช่ตอนนั้นเห็นหัวเขียวมาอยู่ตอนนั้นน่ะ
กูได้ยินเสียงดูดแบบคนดูดอะไรไม่รู้ในห้องน้ำตอนกลางคืนอ่ะ
ดูท่อมดูท่อม
นั่นน่ะดูดท่อมของแท้เลย ดูวิ่งรอบโรงเรียนเลยอ่ะ
กูเปลี่ยนชุดหลาวแต่มึงดู3 2 1ออกมา
อ้าว
เอา
เปลี่ยนชุดเอาชุดหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดมุกแล้วไงหมดมุกแล้วต่อแล้วกู
หมดโอเคเอาต่อไปเอามา
ผมว่าก็สนุกดีครับแค่เวลาเดินทางมันนานไปนิดนึงครับไกลหน่อย
โอเค
สนุกจริงครับคนนั้นเขาพกปืนไปด้วย
ตำรวจตำรวจมาเดี๋ยวสวัสดีครับคุณตำรวจมีอะไรหรือเปล่าครับ
ครับผม
ทำไมเสียงมันคุ้นๆจังวะ
เอาตำรวจมาตรวจตาใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
คุณตำรวจช่วยไปเช็คไอ้ห้องนอนที่เป็นชื่อว่าธีรพัฒน์คูศรีหนะครับผมอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง
อ๋อห้องนอนธัญนิตใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับธีรพัฒน์คูศรีครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปเช็คให้
ครับผมได้ครับได้ครับ
เฮ้ยเหี้ยไม่แทงกูเดี๋ยวมึงโดน RPG ยัดหัวแน่
เอ้ยนักเรียนใจเย็นเอ้ย
กูขอโทษกูขอโทษ
ไอ้เหี้ยปืนของเล่นมึงก็กลัวนอตำรวจ
มาคนต่อไปมาที
นั่นความรู้สึกแกเหรอ
โอเคโอเคมาต่อไปตังอ่ะหยอกโอเคอ่ะ
นี่คือ
เดี๋ยวกระทืบแม่งดิใครเสียงใครเป็นเฮียเลยวะ
เกี่ยวหัวเขียว
เฮียเว้ยเขียวพ่อไงยี่เสียงกู
มาตัง
มันมีใครตดตอนนอนไม่รู้ครับสารภาพด้วยนะครับเหม็นโคตรครับนอนไม่หลับ
ใครตดเอ้ย
ใครวะเฮ้ย
นั่นใครเนาะ
ใครวะ
ก็ข้างๆก็เองนอนกับไอ้นี่ไม่ใช่เหรอนอนกับไอ้เขียวไง
กูไม่ได้นอนกับมึงไอ้สัตว์กูนอนกับพุโต
คดีพลิกแทน
โอ้
ครูจำได้ว่าครูนอนกับน้องออมนะ
โอ้ย
โอ้ยเดิมอีกไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยดิสกูยัดตูดไปห้องน้ำแน่เลย
อย่ายังไม่เกย์ยังไม่เกย์ยังไม่เกย์
ไปเรียกทนายมาเลยไปเรียกทนายมาเลยทนาย
เกย์ตอนไหนวะดิสเกย์ตอนไหนวะ
ตอนท้ายคลิปท้ายคลิป
โอเคได้คลิปใช่ไหม
ต่อครับ
ต่อ
ต่อไอออม
นี่
ไอออม
ดิสแล้วกูต้องเกมใครวะดิส
อะไร
บอกความรู้สึกหน่อย
รู้สึกอะไร
แบบนึงกูฟังความรู้สึกเขา
เนี่ยจะไปเข้าค่ายอ่ะ
เข้าค่ายที่ไหน
เอ้า
โอ้ย
ผิดไรยังไม่รู้เรื่องเอ้า
โอ้ยมัน
อ๋อครูไอออมไม่ได้ไปไงครู
อ๋อมันไม่ไปเหรอ
เฮ้ยแล้วมึงนั่งกลับมากับพวกเราได้ไงวะ
โอ้หรือว่า
มันไม่ใช่เหรอ
ขอคือข้างทางออกคือข้างทาง
อ๋อเป็น
ใช่
เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจากโรงเรียนอะไรวะโรงเรียนอะไรวะ
อันเตสคู
อ๋ออย่างนี้นี่เองไอ้เหี้ยกูว่าทำไมมันโง่จัง
แลกเปลี่ยนแต่มาโรงเรียนนี่มึงได้มผนะแกด้วยไม่มีละ
อ้าว
มึงได้มผ
ครูถ่ายลงไปลงช่องไหนครับเนี่ย
อีเวง
ครูโต้อะ
ต่อไปฝัน
ลง
ไม่อยากไปแล้วไม่มีสาวเลย
ครับผม
สาวอย่างน้อย
โอเคโอเคโรงเรียนเราก็ผู้หญิงน้อยด้วยผู้หญิงอีกคนนึงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลาทำอะไร
ไอ้การโชว์เป็นสาวดิมึงก็เป็นสาวได้ไม่ใช่หรอ
ครับฮะให้กูเป็นสาวอ่ะ
อย่า
เปลี่ยนเสียงที่เปลี่ยนเสียงที่เปลี่ยนเสียงที่
เปลี่ยนแล้วเวอ
เปลี่ยนเสียงดิ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเอาเหมือนตอนนั้นดิเอาเหมือนตอนนั้นดิ
สวัสดีค่ะ ตอนไหนอ่ะ
มา
พอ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 
ครับครูต่อเลย
ต่อไปเนี่ยโอเคเราครูได้จดอย่างมาแล้วว่าเกี่ยวกับความรู้สึกทุกคน
โอเค
ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้ทำการเนี่ย เอาของมีค่าที่อยู่ในตัวคนเนี่ยออกมาพกมาชิ้นเดี๋ยวครูจะให้ทำการเนี่ยโยนขึ้นฟ้าแล้วพูดดังๆว่าเฮ้ แล้วก็ปิดพิธีปิดเลยของมีค่าอะไรก็ได้
อู้ของมีค่าดาบเพชรเลยเหรอมีดเพชรเลยเหรอ
พอดีบ้านรวยฮะ
เดี๋ยวไม่มีอะไรมีแต่กระเป๋าครู
ก็ได้ก็ได้อ่ะก็เอาอะไรก็ได้
การของมีค่ามึงเป็นอะไรอ่ะถ้ากูเดาไม่ผิดน่าจะอะไร enchant ใช่ไหมแอปเปิลทองอะไรเงี้ย
ใบกัญชา
ส่งหายาก
สีเขียว
หายากจังวะ
ดูทรงหายาก
ของในกระเป๋ากู
เออ
อะไรก็ได้
ของในกระเป๋ากูนะ
หายากผมไม่มี
ของในกระเป๋ากูนะ
ถามน้ำเฮียอะไรหลายรอบนี่ นี่ไง
นี่ครับถุงยางใส่ให้เก่าน้ำ10ถังครับ
เอาสักอย่าง
สักอย่างนึง
น้ำเมา
ตามหรือ
น้ำอะไรนะ
น้ำเมาโอ้โหน้ำนมนมงัวนมงัวแดกได้ครับแดกได้แดกเลยแดกเลย
เออครูลองกินหน่อยครับครูอร่อยนะเรียบร้อยเต็มคาราเบล
ไอ้ควายมึงท้องแน่ไอ้ซ่า
ท้องอะไรไม่มีลูกเลย
เข้าปากท้องนะ
เฮ้ยเอาไหมครับ
ท้อง ท้องอืดดีเหี้ย เอาของมาหมดแล้วนะ
ไอ้ที่กูตอบแชทกันนะ กู AFK ตอบแชทเป็นนะคุยกันก่อนเลยโอเคนะ
บอกหาพ่อมึงอ่ะ
โอเคหยอกหยอกเอ้าครู
รอมึงอยู่เนี่ย
มาเข้าห้องน้ำกัน
อ๋อไอ้คุณเร็วๆตานานละนานละนานละติดลำกันไปละ
นานละไอ้เหี้ยเนี่ยนานนานเพราะเหี้ยนี่แหละมาโอเคเดี๋ยวกูจะให้สัญญาณ
เดี๋ยวให้สัญญาณอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นให้สัญญาณ
เฮ้ยอย่าพึ่งเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้าเอ้าเอ้าดาบดาบดาบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งเทกันเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวดีๆ
ครับ
โอเคเดี๋ยวกูให้สัญญาณนะ3 2 1เฮด้วย
เฮ้
โอเค
อ๋อแลกเปลี่ยนของนี่ได้ดาบเพชรเอ้ยได้ดาบเพชรเว้ย
ดาบผม
ลองใช้หน่อยเอาใช้ไม่ได้เอาคืน
เย้กูได้ทีวีจอคอมพิวเตอร์เว้ย
อ้อยใครอะอ้อยใครอะอ้อยใคร
เย้
เอาไปเลย3050เอ้ยผิดคน
เย้กูได้ทีวีคอมพิวเตอร์เว้ย
ขึ้นหน่อย
ได้กล้องเลยเว้ยได้กล้องเลยเว้ย
อุ้ย
โอเคพิธีปิดเรียบร้อยแล้วโอเคทุกคนกลับบ้านได้
โอเคบ้านกูอยู่ที่นี่แหละไอ้เหี้ยทุกคนเลย
ไปกลับบ้านกลับหอไปกลับ
ไปครับเจอครับสวัสดีครับครูสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ
กลับบ้านแล้ว
สวัสดีครับครูโต้สวัสดีครับ
น่ากลับทางไหนครับผมไม่รู้
กูต้องเก็ตกับครูตอนไหน
ใครไม่ได้อยู่หอบ้าง
อะไรนะไอ้การพูดเฮียอะไรนะ
ไม่มีอะไรกูต้องเก็ตกับครูตอนไหนวะ
อ๋อไม่มีอะไร
เขียวเก้เขียวเก้
ไอ้เหี้ยเขียวกี
มันคือบทครับหยอกหยอก
อ๋อไปนอนพักผ่อนเถอะ
you know
อยากรู้ว่าตอนไปได้เสพอะไรปะ
พรุ่งนี้ครับแรกเรียนอะไรพรุ่งนี้ครับแรกเรียนอะไร
บุหรี่ไฟฟ้า
คอมพิวเตอร์
คอมอีกแล้ว
อังกฤษ
ครับแรกเรียนวิธีใช้บุหรี่ไฟฟ้าอย่างละเอียด
พรุ่งนี้อังกฤษครับแรกอ่ะพรุ่งนี้อังกฤษ
อังกฤษเหรอ
ใช่หัวเขียวอังกฤษดีมากดีมาก
ไม่มันเก่งคณิตไอ้มันเก่งคณิตหัวเขียวอะโชว์ดิโชว์ดิ
แต่บอกฉันได้เท่าไหร่หัวเขียว
พี่ไอ้ก่อนกลับพี่อยู่กับพี่การแล้วพี่การได้เสพอะไรไหมดูทำไมวันนี้มันดี
มันเสพมาเฮียมันดีๆเก๋ๆเนี่ยไอ้เฮีย
ทั้งเกทั้งดี
ดีชิบหายเลยไปนอนดีกว่าไม่ไหวละไปเฮียอยู่ในแคมป์อะเจอกันเว้ยนอนก่อนเดี๋ยวค่อย เจอพรุ่งนี้เช้าเลยแล้วกันนอนละไม่ไหวแล้ว
อยู่ไหน
เฮ้ยกูจะนอนไป
ไม่นอนไอ้ควาย
ไปละนอนละเจอนะครับทุกคนเจอครับฝันดีฝันดีเฮ้ยไม่กูไม่นอนกับไอ้นี่ออกไปเร็วออกไป
ฝันดีตอนกลางวันนะ
กูแป๊บนึงกูนอนตรงไหนได้บ้าง
ไม่เวลาไม่ตรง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 
เฮ้ยออกมาแล้วกูล็อกเข้าไม่ได้ละไปละนอนละบ๊ายบายเจอกัน
บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายครับ ทุกคนครับดูดได้นะครับ ออม
ว่า
ไปลงหารปะ
เฮ้ยมึงมีพอร์ตปะกูถาม
มีดิกูมีพอร์ตทำไมเอาปะ
เอามา
ไปดูดในห้องน้ำไว้เหี้ยเดี๋ยวแม่งครูเห็นอีกสัตว์
มาปะ ไอ้โต้เงียบๆเราฟี่กันอยู่เงียบๆไม่ต้องพูดให้ใครฟังนะโอเคปะ เอาไปต่อไป
โอเคพอโอ้ยห้องน้ำทางไหนวะไอ้เหี้ย
เอาทางไหนเอากูจะรู้ไหมกูเพิ่งย้ายมา
เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูดูดพอร์ตในห้องไหนครูก็แม่งก็เดินมาเช็คอีกนักเรียนเดี๋ยวถอดฉันไล่เธอออก ไอ้ห้องพักครูเด็ดดีพ่อออมไงเหี้ย
แถวบ้านกูเขาหัก1 คะแนน
ใช่เหรอดูดพอร์ตนะ
ใช่ เห็นพอร์ต10 คะแนนเขาเพิ่มให้เรื่อยๆก็ขึ้นไป30แล้วไหนห้องน้ำ
ไปทางนี้แหละห้องน้ำวะ เอ้ย เอ้ยไอออม
ว่า
มึงเห็นอะไรที่อยู่ในมือกูปะ
โอ้โหของดีเขียวรถอะไรวะเพื่อน
รถอันเนี้ยรถ <laughs> แว้น
โอ้โหคนละรถไอ้เหี้ยรถยนต์
เอาอันนี้มันรถอะไรอะอันนี้รถอะไรอะในมือกูเนี่ยมึงดูดิ
รถมินแน่เลย
รถมินโอ้ไม่อร่อยเหี้ยรถแอปเปิ้ลอร่อยกว่าเยอะ
เฮ้ยกูเคยแล้วรถมินอร่อยปะวะเข้าเหอะ
ปะโอ้ยเย้ยปะเราไปดูด
เฮ้ย
พอร์ต
ไอพอดนะไอพอด
ไอพอดฟังเพลงเ
ฮ้ยฟังเพลงกันเว้ยโอ้
ไอออม เดี๋ยวคือว่ามันนี่ดิเฮียยืนน้ำเฮียตรงนั้น
อ่ะฮะ
ไอออม
ว่า
ไม่ได้จะบอกอะไรเฮียว่าแต่มึงไม่ร้อนเหรอใส่ชุดอย่างเงี้ยเฮียไปถอดไป ถอดเกงด้วยดิ
ถอดทำเฮียอะไรกางเกง
ไอ้เฮียร้อนไม่เห็นเหรอ
ไม่พอมึงไอ้เฮียถอดแค่นี้ก็พอแล้ว
แค่นี้เหรอ
เออ
จริงเหรอ
เนี่ยไม่มีอะไรเลย มึงเอามาอันนั้นอ่ะอย่างที่ว่าไปมึงเช็คห้องแรกก่อนห้องแรกมีคนอยู่ปะ
ไปดูดิห้องแรกมีคนอยู่ว่า
ชัดเลยไอ้สัส
อุ้ยพ่อมึงตายไปกระสุนยิงเยอะ
ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร
ไม่มีแล้ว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 
มึงบอกใครกูต่อยนะมึงต่อยมึงโดนต่อย
อุ้ยเหี้ยพ่อมึงจะ headshot กูสัตว์เอ้ย ว่าแต่ว่ามึงอ่ะ มึงโสดไปกี่ปีวะออมกูถามจริงเหอะ
ตอนนี้เหรอ
ดูเหี้ยมึงต้องคิดเหรอเนี่ย
ต้องคิดดิ ว่าแบบรับหลังช่วงหลังเนี้ยเขาก็พินิจเกินไปว่ะเลยก็แบบเลิกกับพินิจดีกว่าอะไรประมาณนั้น
อ๋อ ทิ้งบ้อง
อ๋อบ้องเชี่ยคิดว่าถุงยางไอ้สัตว์โคตรใหญ่เลย
<laughs> พ่อมึงเงินถุงยางอย่างอนาคอนด้าเลยเหี้ยแล้วคือเนี่ยกูมีของพิเศษให้เนี่ย กินก่อนมันได้คอแข็งไว้สูบแล้วไม่เมากูสูบแล้วมันเมาง่ายเนี่ยมึงดูดิ
อ๋อ โอเค
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยคนขี้ยังอยู่เลยไอ้เหี้ย
มึงเลยไปโอ้ยเหี้ยปืนโอ้ยปิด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 
เฮ้ย เหี้ย
เหี้ยรู้สึกมึนๆว่ะมึงเอาของมาด้วยมา
มาดูพอร์ตมาดูพอร์ตโอ้ยเหี้ยเดี๋ยวดูพอร์ตนะดูพอร์ตกันนะดูของจริงแล้วเนี่ย โอ้ดูพอร์ต smoking ตุ๋ยโอ้ออมดูพอร์ตโอ้ดูพอร์ตโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยดูพอร์ตดูพอร์ตเร็วๆๆๆยังไม่หมดเลย
เหี้ยขวดใหญ่ใหญ่ควันขึ้นนะเดี๋ยวเขาเห็น
โอ้ยไม่เห็นเลยไม่เห็นควันเลยไม่เห็นควันเลยใกล้หมดแล้วออมออมออมเหลืออันสุดท้ายแล้วออมใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วไปนึงนะไปนึงนะ โอ้โห เดี๋ยวนึงนะออมขอโดบก่อน ออมมันยังอยู่ห้องน้ำมันหน่อยนะนึงนะนึงนะคือ นึงนะ โอเคไปนึง โอ๊ยชิบหายแล้วโอ๊ยออมไปนึงนะออมรอของไปนึงก่อนออมกูไปเอาของก่อนนะ ออมฮัลโหลอยู่ไหมเนี่ยไอออมออมอย่าออกมาออม
ครูโต้อยู่ไหนวะ เมื่อกี้เสียงครูโต้ไปแบบ
ออม เข้าห้องน้ำไปเร็ว
เข้าอยู่
เข้าแล้วใช่ไหม
เข้าแล้ว
โอ้ยเหี้ยเหี้ยไปเติมของมาโอ้ยของกูคือแบบมันเหล่าร้อนจริงๆเลยเหรอ คุณดูครับคุณพร้อมที่จะมาดูคลิปเกย์ยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันแล้ว
กูไม่พร้อม
อ้าวไม่พร้อมเหรอออมครับเธอออมครับ
ครับพ่อมันสิ
เขารักเธอนะ
ถ้าเกิดมีโต้ด้วยกูเอาเลย
อ๋อเหรอ
อาจารย์โต้มา
งั้นเราสองคนก่อนนะ
โอ้ย
โต้ไอ้เหี้ยโต้ไอ้ครูโต้เข้ามาแล้วเราเตรียมกันไว้ไม่ใช่เหรอ ไอ้โต้ นั่นแหละนั่นแหละเอานี่เอานี่เอานี่เข้าไปเลยเข้าไปเลย
โต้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 
โอ้
โต้โต้
เจ็บใจด้วยเจ็บใจท้องโอ้
ย
เอาเขา เอาเขา ว่าอยากว่าที่จังเลยหัวนะคนเฒ่า